ทีนี้ในช่วงเก็บอารมณ์ช่วงนี้ก็ปรารภให้ฟังนิดหนึ่งว่าการเก็บอารมณ์หมายความว่าทำต่อเนื่องทั้งวัน นะเพื่อที่จะได้เห็น การ เกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของสุขของทุกข์อย่างต่อเนื่องดู คือความทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่ดูมันอย่างต่อเนื่องแล้วมันจะเบื่อมันไม่เป็นนะ ถ้าเบื่อทุกข์ไม่เป็นถ้าหากว่า ยังรู้ทุกข์ไม่หมดเบื่อทุกข์ไม่หมดเนี่ยจิตของเรามันก็ยังแส่สาย ออกไปข้างนอกได้ง่ายอันนี้ความหมายของการเก็บอารมณ์นะ เพื่อที่ให้จิตของเราเนี่ยได้ซาบซึ้งเกี่ยวกับเรื่อง ทุกข์กับเหตุเกิดทุกข์เนี่ย ชัดๆเมื่อรู้ต้นเหตุว่าทุกข์มันเป็นอย่างไรแล้วทุกข์เกิดอย่างไรชัดๆแล้วเนี่ย จิตของเรามันก็จะไม่ ออกไปข้างนอกง่ายมันจะกลับเข้ามาไวอันนี้ความหมาย ของการเก็บอารมณ์เข้มเพื่อสร้างแรงดึงดูดของสติให้มีกำลัง เมื่อสติมีกำลังมันจะไปเห็นทุกข์ได้ชัด เห็นเหตุเกิดทุกข์ได้ชัด เมื่อเห็นทุกข์ได้ชัดเหตุเกิดทุกข์ได้ชัดจิตมันจะ กลับมาดูได้ไวขึ้น เพราะทุกข์ก็คือจิตที่มัน คิดออกไป เหตุเกิดทุกข์ก็คือจิตที่มัน มันปรุงที่มันลืมตัวนะเป็นเหตุเกิดทุกข์ละ ไอ้ที่มันปรุงไปนั่นนะเป็นทุกข์แล้วนะ พอจิตมันไประวัง การลืมตัวและระวังการคิดปั๊บมันจะกลับมาอยู่ ที่จะมาดูเหตุและดูทุกข์ นี่ก็คือ ต้องการนะตัวนั้นในช่วงที่เราปฏิบัติเข้มนะมันจะมีความ เบื่อความเซ็งความเหงาความขี้เกียจความหนักหน่วงทวงทับอะไรต่างๆมาให้เห็นหมดอะ เราก็จะดูมันไปเรื่อยๆ ดูกระทั่งว่ามัน มันเห็นนะ มันเห็นจนมันไม่อยากทุกข์กันเลย พอจิตมันไม่อยากทุกข์มันก็ไม่อยากออกไปอ่ะ ทีนี้แต่ยายอยู่ข้างล่างคนเดียวยายก็ไม่ได้ทำเต็มที่ไปนั่งฟัง วิทยุฟังธรรมะ มันก็ได้แต่ข้างนอกจิตมันก็ออกไปข้างนอกมันไม่เข้ามาข้างใน ถ้ายายจะให้จิตข้างในจิตยายก็ต้องเอาออกให้หมดพวกยุพวกเทปพวกเสียงต่างๆนี่ ให้จิตมันมาอยู่กับตัวเองให้ได้ ถ้าจิตมันพึ่งสิ่งข้างนอกอยู่มันก็ยังไม่กลับเข้ามานะยังพึ่งข้างนอกอยู่ มันก็ยังไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นเหตุเกิดทุกข์อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ยายอยู่แค่นี้คนเดียวยายก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ไม่เอาเสียงเข้ามา <laughs> ต้อง
จารย์ไม่บอกนะ
เออนั่นแหละเอาลืมบอกไปแต่ของ ลุงเบนก็ของหลวงพ่อเก็บเอาไว้แล้ว แต่ของหลวงพ่อยังไม่ได้เอามาไว้นะเอานาฬิกาไว้เฉยๆเพื่อไม่ให้จิตมันแสออกไปข้างนอก พอจิตแสออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะ ไม่เบื่อทุกข์อ่ะ มันก็สนุก ที่จะทุกข์อยู่นะ อันนี้คือความหมายของการเก็บอารมณ์เข้ม ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันจิตของเราเนี่ยมัน ออกไปข้างนอกออกนอกตัวมันไม่รู้กี่กี่ร้อยกี่พันชาติอ่ะ ไอการที่จะให้มันมาอยู่กลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนั้นก็ต้องใช้เวลา ต่อเนื่องแบบนี้มีโอกาสได้อยู่ เพราะว่ามันถ้าเราจิตของเรามัน อยู่กับตัวอย่างนี้ตลอดเราก็ไม่ได้เกิดนะเราก็นิพพานไปนานแล้ว แต่จิตมันยังออกไปนี่แหละจิตมันยังกลับมาไม่หมดมันถึงได้เกิดใหม่เรื่อยๆ เมื่อไหร่จิตมันกลับมาหมดนั่นแหละมันก็ไม่ต้องเกิดอ่ะนิพพาน แค่นั้นเอง ความหมายนะ ที่สอนกันเยอะแยะมันมีอยู่แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นคำเทศคำสอนพระไตรปิฎกกี่ร้อยกี่พันเล่มที่สอนกันก็ถ้าไม่ไม่ ถ้าไม่มาแก้จุดนี้นะ ก็รู้ไปอย่างนั้นแหละมันใช้ไม่ได้ มันมีคนถามท่านคึกฤทธิ์บอกว่า เอ๊ะถ้าเป็นพระโสดาบัน ไม่ตกนรกเนี่ย ทำไงไม่ตกนรก แกบอกว่าต้องอ่านพระสูตรจนให้จำ เพื่อเวลาใกล้ตายมันจะได้นึกถึงพระสูตรได้เอางั้น จะจำพระสูตรได้มันจะไม่ตกนรก โอ้เอา ทีนี้ไอ้คนเราเนี่ยไอ้ตอนตายไม่ใช่มันจะได้สติกันทุกคนนะใช่ไหม ที่บางคนหมดสติไปตั้งนานแล้วไปนอน อ่า กกสายยาคาสายยางอยู่โรงพยาบาลบางทีใจมันไปแล้วมันเหลือแต่ ออกซิเจนเท่านั้นนะ ไม่มีเวลาเตรียมตัวมันไปก่อนแล้วนี่ เพราะฉะนั้นสัญญาไม่เที่ยง เพราะนั้นไปคิด จะไปคิดได้ไงว่าเราจะตายที่ไหนเมื่อไหร่อุบัติเหตุหรือตาย แบบมีสติไม่มีสติไม่มีโอกาสได้ตั้งสติเลยเพราะว่าบางทีวิบากกรรมมันแรงกว่านะ แต่ว่าสมมุติว่าเขามีศรัทธาอย่างนี้ตลอดก็โอเค นี่ถ้าเกิดว่าท่าน คึกฤทธิ์ตายไปหรือว่า ไปอยู่ที่ไหนที่ไม่มีพุทธวจนะเนี่ย มันก็ลืมล่ะ
เคยครับ
ฮะ ใช่ไหม มันก็ต้องลืมอ่ะไม่ท่องไงมันก็ลืมเพราะสัญญาอนิจจา บางทีคนป่วยแล้วสัญญามันก็เลอะเลือนแล้วมันนึกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงมาตอกย้ำให้มันเกิดกับเป็นสัญญา อยู่ข้างใน ไม่ได้อาศัยสัญญาข้างนอกที่ไปฟังพระไตรปิฎกหรือไปอ่านพระไตรปิฎกให้จำเนี่ยเป็นสัญญาข้างนอก เพราะสัญญาตอนนั้นมันอาศัยขันธ์ห้า เพราะมันตายไปพร้อมขันธ์ห้าสัญญาเท่านั้น แต่สัญญาที่มาเห็นทุกข์เนี่ยมัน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 เหนือขันธ์ห้า มันไม่ได้ตายไป มันจะสว่างไสวอยู่ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ถ้าไม่มีใครไปแก้ท่านก็จะเข้าใจอยู่งั้นนะ แต่อันนี้เราฟังไม่ใช่ฟังเพื่อจับผิดนะแต่ฟังแล้วฟังความจริงที่ท่านพูด เขาฟังมีคนถาม ไม่ตกนรก เราไม่รู้ว่าเราทำมาอดีตเนี่ยเหตุของนรกมันเยอะแยะ มันก็จะมาในช่วงที่เราจะตายเนี่ย ผลวิบากกรรมมันก็จะอาศัยไอ้เวทนาของเราแหละ อาศัยเวทนาบีบคั้น พอเวทนาถูกบีบคั้นสัญญาก็เลิกเลือนแล้ว มันคุมเวทนาไม่อยู่เมื่อคุมเวทนาอยู่สัญญาสังขารนี่ทำงานไม่ถูกเลยไปไม่ถูก เลิกเลือน แต่ถ้าสมมติเราเจริญสติแบบนี้เราเราคุมเวทนาเราฝึกคุมเวทนาไปตั้งแต่นี่ไงจนตายเพราะนั้นพอก่อนใกล้ตายนี้เราก็คุมเวทนาได้ พอคุมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เลอะเลือนสติมันก็ดี นี่เหตุผล ที่ที่ใครจะไปคนดังขนาดนั้นไปแก้ไม่ได้เดี๋ยวก็ตีกลับหน้าแตกนะ เพราะนั้นก็เลยว่า แล้วแต่ใครจะเข้าใจถูกใจผิดแล้ว เพราะนั้นมันก็ฟังนะฟังทุกค่ายทุกขุมทุกเครือข่ายนะมาไม่ใช่ไม่ฟังแต่ฟังแล้วเขาพูด อันไหนไม่ใช่อันไหนไม่ใช่เราก็จะมาเคาะวิเคราะห์ดูไม่ใช่ฟังแล้วก็จะลุยเขาไปหมดไม่ใช่ อันไหนที่มันถูกแล้วก็ว่าถูกอันไหนที่มันมันไม่ใช่เราบอกต้องแก้ มันก็ไม่ใช่ผิดอ่ะ แต่ว่ามันต้องแก้ แก้ให้มันถูกนะ มันไม่ถึงกับผิดทีเดียวแต่มันไม่ถูกทั้งหมดนะ มีเงื่อนไขมีเหตุปัจจัยอะไรเยอะแยะที่ สนับสนุนแวดล้อมอยู่แต่เพียงแต่พูดมากรณีใดกรณีหนึ่งมันไม่ครบไม่ถ้วน คนก็เข้าใจตามนั้น เราก็จะต้องมาแจ้งรายละเอียดกันอีกว่า เพราะเหตุไรว่า อย่างที่ นิทานเขาเล่าว่ายายคนหนึ่งแกเป็นคนบ้านนอกเนาะ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีมาก็ไปได้ไปหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยใน ทุ่งในนานั่นแหละ นี่พอมาถึงเวลาป่วยใกล้จะตายทีนี้ลูกหลานแก มีคนหนึ่งมันเข้าวัดฟังธรรมจำศีลดี ก็จำคำพระไหมว่าเวลาคนก่อนจะตายเนี่ยจะให้มันนึกได้ถึงคำ พุทโธหรือสัมมาระหังหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มัน ให้คนก่อนตายเนี่ยได้ฟัง พอฟังแล้วพอว่ามันนึกถึงคำนี้ได้ปั๊บมันจิตมันไปดีมันก็อาจจะไปไม่ต้องตกนรกอ่ะ ทีนี้ก็เลยยายเขาใกล้จะตายคนนี้ก็ไปสอนให้ยายบอกว่าให้บริกรรมว่าอรหังอรหัง ตอนแรกก็อรหังอรหังพอนานไปเวทนาบีบแรงใช่ไหม อรหังก็กลาย ภาพที่แกไป ไปงมหอยไปเสียหอยประจำนั้นมันมาขึ้นในหัวเลยอ่ะ ก็เป็นอรหอยอรหอยไปเลยไม่ใช่อรหังเลย เนี่ยสัญญามันเลอะเลือนแล้วมันมันไม่สามารถจะคุมได้อยู่ ให้บริกรรมอรหังเป็นอรหอยเพราะว่านิมิตคือหอยมันปรากฏใน ในห่วงนั้นพอมันไปได้เสพคุ้น ไปทำอยู่ทุกวันน่ะ เออถ้าไปวัดไปได้ยินอรหังทุกวันมันก็จะอรหังได้อยู่อันนี้ไปหาหอยหาปุ้งหาปลาดีว่าไม่ไม่ว่าอรกุ้งอรปลานะว่าอรหอยยังดีนะ นี่ที่ว่าสาเหตุว่าทำไม สัญญามันจึงช่วยไม่ได้ เพราะในเมื่อเวทนาถูกบีบคั้นแล้วสัญญาก็เลอะเลือนแล้ว แต่ถ้าหากเราปฏิบัติแบบนี้มันได้เห็นเวทนาทุกขเวทนาอยู่ตลอดอะ ใช่ไหมยืนเดินนั่งนอนมีแต่ทุกข์นั่งนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์ นอนนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์ให้เห็นทุกข์จน เราก็แก้ไขทุกขเวทนาแล้วทีนี้ พอแก้ไขทุกขเวทนาจนเป็นนิสัยมันก็ทำให้คุมเวทนาอยู่มันจะป่วยขนาดไหนใจแล้วก็ไปแก้เวทนา ก็ทำให้เวทนา มันอยู่ภายใต้การควบคุมได้ไม่เลอะสัญญาก็ไม่เลอะ อะไรที่เราท่องเราบ่นเราจำมามันก็จะเอาไปใช้ได้ อันนี้คือเหตุผลว่า เพราะเหตุไรเราจึง ต้องทำต่อเนื่องเพราะเพื่อจะได้เห็นทุกขเวทนา แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติเข้มต่อเนื่องนี่เรา ไม่ อยู่ตรงนี้ไม่สบายเราก็ไปตรงนั้นทำอันนี้ไม่สนุกเราก็ทำอันนั้นอยู่ตรงนี้มันปวดเราก็ไปตรงนั้นมันก็หลบไปเรื่อยๆมันมันทำให้ไม่เห็นทุกขเวทนา ชัดเจน ถ้าเราไม่เก็บอารมณ์ แต่ถ้าเราเก็บอารมณ์เห็นด้วยทุกขเวทนาชัดเจนเดี๋ยวมันเบื่อเดี๋ยวมันเซ็งเดี๋ยวมันเมื่อยเดี๋ยวมัน ปวดเดี๋ยวมันเจ็บโอ้สารพัดอะไรมันมีให้เห็นนะ แล้วก็ดู มันไปนั่งดูมันไปเดินดูมันไปเรื่อยๆแหละ จนมันกลายเป็นสัญญาขึ้นใจแล้วทีนี้ นะ พอกลายเป็นสัญญาขึ้นใจปั๊บจิตของเรามันก็จะเห็นแต่ทุกข์กับทุกข์ละ มันไม่ วิ่งว่อนไปคิดข้างนอกละ นะ เพราะฉะนั้นเอง ถ้ายายมีเวลาเหลืออีกก็ลองทำดูเอาวิทยุ เอาโทรศัพท์ไว้ห่างๆ <laughs> จิตมันจะได้ไม่วิ่งออกข้างนอกแล้วกลับเข้ามาข้างใน
มันบ่ฮู้นำโยมคิดว่าได้ฟังใน
ให้ใจมันอยู่
หลวงพ่อเพิ่น
ดี
ฟังพระหลวงพ่อเพิ่นเทศน์บ่เป็นหยังโยมบ่ฮู้นะ
ดี หวานบ่ได้ลงมาบอก เก็บเอาไว้แต่ว่าตอนไปทำครัวฟังสวดฟังธรรมะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่เวลามาปฏิบัติต้องเก็บไว้
อ๋อสาธุ
ทำครัวทำอย่างเฮ็ดไปจะได้เป็นหมู่ ปฏิบัตินี่แห่งวิเวกแห่งบ่มีอย่างรบกวนแห่งดีมันจะได้เห็นใจเจ้าของนะว่ามันออกมันเข้ามันเบื่อมันเซ็งอย่างไร เห็นคัก ยายเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยว เฮ็ดไปเรื่อยก็เดี๋ยวก็มีหมู่น่ะคนก็อยากปฏิบัติอยู่แล้ว เพราะอาจารย์ประสานเพิ่นปลูกฝังเลยดีมีคนนิสัยอยากปฏิบัติหลายอยู่ บ่ใช่ว่าแต่ติดแต่ศีลแต่ทานอย่างเดียวอยากภาวนาอยู่ เพราะฉะนั้นก็เฮาไปศึกษาเรื่องนี้ประจำ เรา เวลาปฏิบัติ ถ้าในช่วงใดที่มันหลงมันลืมมันคิดไปก็ มันเบื่อมันเบลอ ก็ต้อง มาถามกันเอา เนี่ยเออถามกันเอาดีกว่าเขาไปเบื่อไปเบื่อไปเรื่อยๆมันเสียเวลา เรามาถามมันได้สติขึ้นมามันก็อาจจะตั้งต้นไม้ได้ ต้นไม้
ยามกลางคืนเนี่ยโยมนอนบ่หลับแล้วโยมลุกขึ้นย่างเล่น
เออก็ได้
มันได้บ่
บ่ยามคืนน่ะให้ย้ายทำอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าเอามาได้สูตรใหม่ได้หายใจ หายใจเข้าเรากั้นเอาไว้ หายใจเข้าเจ็ดหายกั้นไว้สี่ แล้วก็ปล่อยออกแปด เจ็ดสี่แปด ตัวนี้มันจะช่วยให้ได้รับได้ลึกเอามาก็ลองเบิ่งเออเขาท่าดี
อยู่บ้านอยู่บ้านคือกันนะบางทีตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืน นอนบ่หลับลุกโยมก็ลุก
ลุกขึ้นมาปฏิบัติเลยก็ได้เพราะว่าเขา นอนมาดนแล้วมันมันอาจจะพอแล้วก็ได้นอนมาหลายสิบปีแล้ว <laughs> มันอาจจะนอนน้อย
โยมก็ลุกลุกยันบุกตู้เย็นโยมยังเป็นย่าง นั่งสมาธิ
อืม นั่งยืนเดินก็ได้ แต่ว่าเวลานอนบ่หลับเขาเอิงลมหายใจเข้านะ นับหนึ่งถึงเจ็ด แล้วกั้นไว้หนึ่งสองสามสี่ก็ค่อยๆปล่อยออก นับหนึ่งถึงแปด ในช่วงปล่อยนะ หายใจนี่นับหนึ่งหายใจเข้านับหนึ่งถึงเจ็ด แล้วกั้นไว้
ค่ะ
กั้นไว้หนึ่งสองสามสี่กั้นไว้สี่แล้วปล่อยออก นับถึงแปด แล้วเขาจะรับได้ลึก รับได้สนิทอันนี้ อันนี้เป็น
อยู่นี่นอนดีปะยัง
อันนี้หมอ อันนี้หมอเขาบอกวิธีมา
ค่ะ
ที่การออกกั้นออกซิเจนเข้าไปออกซิเจนมันจะเข้าเหตุให้เราจิตของเขาผ่อนคลายพอจิตเขาผ่อนคลายมันจะรับได้ลึกรับได้เร็ว นะแต่ถ้าสมมุติว่า ออกซิเจนมันบ่พอเนี่ยมันรับเราจะรับตื่นๆจิตเรามันบ่จิตเรามันเก่งมันตึงมันบ่ผ่อนคลาย อันนี้ก็ศึกษาไว้เพราะศาสตร์สมัยใหม่เขาศึกษามาใกล้เจ้าของใกล้เนื้อใกล้ตัวหลายขึ้นหลายขึ้นแล้ว นั่นนี่ก็ เวลา ในช่วงเก็บอารมณ์นี่ก็มีเวลาก็ปรารภธรรมให้กันฟัง ซุมื้อวันละเล็กละน้อยเพื่อ ได้เสริม การแก้ปัญหาเวลาเข้าไปปฏิบัติ มันจะได้แก้ปัญหาได้ถึง ทำความเพียรคือทำฝึกฝนในการแก้ปัญหาแหละเพราะชีวิตของเขาเนี่ยมันมีปัญหาตลอดเวลา ปัญหาของชีวิตคืออย่างมันคือทุกข์ แต่ทุกข์นักปฏิบัติบ่แม่นทุกข์แบบชาวบ้านเด้ ทุกข์แบบชาวบ้านทุกข์บ่มีเงินมีทองทุกข์เป็นหนี้เป็นสินทุกข์ ไอ้เรื่อง ลูกตายเสียเมียตายจากทุกข์ ข้างนอก แต่ทุกข์นักปฏิบัตินี่ทุกข์ กับยืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถทุกข์ ในเวทนาในเจ้าของ เวทนาที่มันเดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยว เจ็บเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเซ็งเดี๋ยวคิดเดี๋ยว เหงาอย่างนี้นะมันทุกข์แบบนี้ทุกนักปฏิบัตินะ แล้วเขาแก้ไปเรื่อยๆ แก้ให้มันตื่นตัวให้มันซื่น นี่คือความเพียรความเพียรเพื่อแก้แก้ทุกข์ บ่แม่นทุกข์แบบชาวบ้านแต่ทุกข์แบบนักปฏิบัตินะ เป็นทุกข์ในตัวในตัวมันหั่นน่ะ เหมือนหมากไม้ที่มันนอนในมีหนอนในตัวนะ หนอนไอ้หมากไม้มันเสียบ่แม่น แมงมาเจาะจากข้างนอกนี่ หมากไม้นี่เสียเพราะว่าหนอนมาเจาะข้างใน คือเวทนาที่มันกัดอยู่ข้างในแหละ เวทนาง่วงเวทนาเหงาเวทนาเบื่อเวทนาเซ็งเวทนาปวดเมื่อยแยบเจ็บคัน หนักหน่วงทวงทับ จังซี่นี่ก็ทุกข์ละ เขาก็แก้ไปเรื่อยๆแก้จนกระทั่งว่ามัน มันลึง พอมันลึงแล้วบ่ต้องแก้ก็ได้บัดนี้เพราะรู้จักกันแล้ว มันบ่ย้าน นะบ่ย้าน แต่ส่วนใหญ่เวลาเฮาบ่สบายมาบ่มักมาเฮาก็เปลี่ยนโลดนะ ไอ้การเปลี่ยนแบบบ่ได้สังเกตเปลี่ยนบ่ได้ศึกษานี่เขาเอิ้นว่าเป็นการเปลี่ยนแบบ สัญชาตญาณ แบบบ่มีสติ แต่เวลาเขาจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบมีสติก็คือตั้งใจเปลี่ยนตั้งใจลุก เห็นความเกิดขึ้น ของความ เบาเห็นความดับไปของความหนักเห็นความเกิดขึ้นของความสบายเห็นแต่ความดับไปของความบ่สบายจังซี่นะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การที่ได้เห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของเวทนาก็เอิ้นเป็นองค์ภาวนานั่นเด้เป็นองค์ของปัญญา พอตามปกติถ้าเราบ่ได้เก็บอารมณ์นะเราบ่ได้มาสังเกตว่านั่น บ่สบายเขาก็พลิกปั๊บโลด มันหนักมันก็เปลี่ยนเบาไปโลด บ่ได้สังเกตการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน มันเลยบ่เป็นองค์ภาวนา เพราะนั้นเวลาไปปฏิบัติก็บ่ต้องสงสัยละเบิ่งแค่นี้พอ ว่าเวทนาเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไรบางอันมัน มีร้อยอย่างพันอย่างในตัวเขาเนี่ยจะไปแก้อย่างไรบางอย่างก็แก้พร้อมกันหลายๆอย่างเนี่ย ไปแก้ทีละอย่างบ่ทัน อย่างเฮาเก็บเม็ดข้าวสารออกจาก กระถังตะกร้า เก็บออกทีละเม็ดบ่ทันกินแม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องเทปังออกไปเลยนะ หรือว่าเอาน้ำใส่ คู่ถังไงตักเอาที่แล้วกระป๋องสิบ่แล้วทีแล้วเทจมเลยแหละเมื่อกัน ล้างทุกข์ออกจากกายจากใจไป พิจารณาทีละอย่างละอย่างบ่ทันกินแล้ว เอาออกที่เดียวบบไปเลยนะ อันนี้ก็คือกัน เพราะว่าเวลามันดับมันดับพร้อมกันเวลามันเกิดเกิดพร้อมกันความมืดเนี่ยเวลาเปิดไฟบ่แม่นเนี่ยมันอย่าหนีไปทีละอย่างบ่แม่นเด้มันหนีไปทีละก้อนละก้อนบ่แม่นเด้ พอเปิดไฟขึ้นมันก็หนีไปพึบเดียวความมืด กันความนักทวงทวงทับทุกข์ในตัวเฮานี่เวลาเฮาแก้บ่แม่นแก้ทีละอย่างแก้อย่างเดียวน่ะแก้อย่างเดียวมันแก้ไปนำกันหมดนั่นล่ะ อืมบ่แม่นแก้หลายๆทีละอัน อืมอันนี้ให้เข้าใจนะ เอาละเนาะ